เทศกันหน่อยค่ะ หลังจากที่ประชุมศบคเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเคาะออกมานะคะ
ครับ
ว่าจะมีการแบ่งโซนสีพื้นที่ใหม่
อืม ครับ
เพื่อที่จะมีมาตรการออกมาในแต่ละพื้นที่นะคุณเกม
ครับ
ก็คือมีสีแดงเข้ม
อืม
6 จังหวัดใช่ไหม
แดงเข้มครับแล้วก็มีแดง
แล้วก็ สีแดงนี่ก็มี 45 จังหวัด
ก็มีส้มอืม
แล้วก็สีส้ม
ครับ
26 จังหวัดนะ เดี๋ยวไปดูรายพื้นที่ก่อนละกันนะคะ
ครับ ครับ
คือหลักๆแล้วเนี่ย 3 พื้นที่ 3 สีเนี่ยที่มันมีความแตกต่างกันเนี่ยหลักๆก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารนอกบ้านหรือว่า
วิธีการปฏิบัติตัวของเรามันต้องต่างกันด้วยถูกไหมถ้าเกิดว่าสีที่มันไม่เหมือนกันอืม
ใช่คือ ค่ะอย่างแบบหลักๆเลยก็คือเรื่องของร้านอาหารเนี่ยว่าจะเปิดให้บริการถึงกี่โมงเนี่ย
ครับ ครับ
คือ 3 พื้นที่นี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนส่วน
ไม่เหมือนกันครับ
เรื่องของห้างสรรพสินค้าปิดกี่โมงหรือว่าร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยก็มาตรการไม่ค่อยต่างกันมากนักนะคะมาดูพื้นที่แรกก่อนสีแดงเข้มสีแดงเข้มเนี่ยก็มีกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการเชียงใหม่แล้วก็ชลบุรีนะคะเพราะว่า
อืม ครับ อืม ครับ
6 จังหวัดนี้พบผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยมากที่สุดแล้วสำหรับการระบาดระลอกใหม่ค่ะก็มาตรการสำหรับพื้นที่สีแดงเข้มเนี้ยนะคะหลักๆเลยก็คือเรื่องของร้านอาหารจำหน่ายเฉพาะซื้อกลับบ้านนะแปลว่ากินที่ร้านไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ
อืม นั่งทานไม่ได้แล้วนะครับครับอืม
แล้วก็จะขายเนี่ยจนถึงเวลา 3 ทุ่มเท่านั้นค่ะ
ครับ
ห้างเปิดได้ถึง 3 ทุ่มร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดเปิดได้ตั้งแต่ตี
อืม
4ไปจนถึง 5 ทุ่มค่ะแล้วก็
5ทุ่มนะครับ
งดเดินทางออกจากพื้นที่โดยไม่มีเหตุจำเป็นแต่ไม่ได้แปลว่า
ครับ
ห้ามเดินทางข้ามจังหวัดนะคือตรงนี้เนี่ยศบคก็ออกมาบอกว่าแค่ขอความร่วมมือแต่ถ้าหากว่ามันมีเหตุจำเป็นสมมุติว่าต้องเดินทางไปจังหวัดอื่นเนี่ยนะคะอันนี้ก็เอาแบบที่จำเป็นจริงๆค่ะ
ครับ ขอความร่วมมือ ครับ อื ม อันนี้ก็ยังมีบอกเพิ่มด้วยนะครับว่ามีการห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันมากกว่า
นะคะ อืม
20 คน อันนี้เนี่ยย้ำหน่อย อันนี้สำหรับคุณผู้ชมบางท่านที่อาจจะเป็นคอกีฬาชอบออกกำลังกายก็บอกว่า สนามกีฬายิมฟิตเนสเนี่ยนะครับก็ให้ปิดบริการไปก่อนนะ แต่ยกเว้นสนามกีฬากลางแจ้งนะที่มันเปิดโล่งเนี่ยก็สามารถเปิดให้บริการได้ถึงเวลา
อืม
3 ทุ่มหรือว่า 21 นาฬิกาพออ่านแบบนี้ก็เท่ากับว่าสวนสาธารณะแถวบ้านเนี่ยที่เปิดให้วิ่งเป็นอากาศโล่งๆเนี่ยคุณก็ยังไปวิ่งได้อยู่แต่3ทุ่มเขาก็จะปิดนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืม ใช่ค่ะไปดูสีแดงกันหน่อยนะคะคุณเกมสิ่งที่แตกต่างจากสีแดงเข้มก็คือเรื่องของร้านอาหารค่ะ
ครับ ครับ อือฮึ
คือทานในร้านได้นะสำหรับพื้นที่นี้แต่ไม่เกิน
ครับมีเวลา
3 ทุ่มใช่แล้วก็สั่งกลับบ้านได้ไม่เกิน
ครับ
5 ทุ่มนะคะร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดก็เปิดตั้งแต่ตี
ครับ อันนี้เหมือนกัน
4ถึง 5 ทุ่มห้างก็เปิดได้จนถึง 3 ทุ่มเหมือนกัน
เหมือนกันอีก
ส่วนพื้นที่สีส้มนะคะ26 จังหวัดนะคะมาตรการที่ต่างออกไปก็คือร้านอาหารค่ะรับประทานอาหารในร้านได้เหมือนกันแต่ว่าไม่เกิน 5 ทุ่มห้างสรรพสินค้าเหมือนกันเลยเปิดได้จนถึง 3 ทุ่มร้านสะดวกซื้อโต้รุ่งอันนี้เปิดได้ตามปกติไม่ได้จำกัดช่วงเวลานะคะซึ่งคำสั่งทั้งหมดนี้นะก็เริ่มมีผลตั้งแต่เที่ยงคืนในคืนนี้เป็นต้นไปนะคะตั้งแต่
ครับ
1 พฤษภาคมค่ะ
อ่า ครับ
อันนี้ก็เอามาฝากกันจะได้ทำตัวถูกนะคะ
เดี๋ยวขอเพิ่มเติมในข่าวนี้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าพอมีการออกมาตรการแบบนี้มาว่าจะยกระดับเนี่ยสังคมก็ แหมก็ แบ่งออกเป็น2ฝัก2ฝ่ายเหมือนกันบางคนก็โอเคเห็นด้วยในขณะที่บางคนก็บอกว่าการออกมาตรการแบบนี้บางครั้งมันก็ลำบากนะโดยเฉพาะสำหรับคนที่เขาทำอาชีพในการเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆเนี่ยซึ่งล่าสุดสำหรับเรื่องนี้นะครับทางสปก.กับทางศบคเองเนี่ยก็บอกว่ามองเห็นแล้วล่ะว่าปัญหาเนี่ย
อืม
มันอาจจะเกิดขึ้นหรือว่ามันอาจจะมี aftermath ที่ตามมานะครับเขาก็เลยบอกว่าต่อไปนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็คือว่าทางศบคเนี่ยจะมีการพิจารณามาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนนะครับและก็จะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มประชาชนที่อาจจะเปราะบางหรือว่าอาจจะมีรายได้น้อยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาได้แถลงออกมาด้วยเมื่อวานนี้นะครับ
อืม